อ่าสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะมีเพื่อนๆสมาชิกถามเข้ามา ว่าอยากจะดูวิธีการยิงเซลล์ของ GS ลูกฟ้าเนี้ย นะครับผม ก็เลย อาจจะไม่ได้ยิงให้ดูนะ แต่ก็จะ มีข้อแนะนำ นะฮะในการยิงเซลล์ ของแบตเตอรี่ลูกนี้ มาให้ดูนะฮะ ง่ายๆสมมุติว่า อันนี้ขั้วบวกนี่ขั้วลบนะฮะสมมุติว่าเราจะยิงเซลล์เอาเป็นเนี่ยช่องนี้ก็ได้ ช่องสองนะฮะช่องสอง ก่อนอื่นที่เราจะยิงยิงช่องสอง เราก็ดู ดูตำแหน่งนะฮะดูเราจะเห็นเป็นรอยๆนะฮะเป็นรอยๆกั้น เราก็ mark ไว้ก่อนเลยนะฮะปึ๊บรอยกั้น ตัวนี้ก็จะมีรอย รอยกั้นนะฮะ เนี่ยเราจะยิงยิงเซลล์ช่องนี้ช่องสองเนี้ยนะครับผม แล้วคราวนี้เราก็เปิดดูเปิดดูตำแหน่งคานนะฮะ โอเคคราวนี้เรามาดูตำแหน่งคานกัน นะฮะ ตำแหน่งคานที่เราจะดูก็คือส่องอย่างเดียวนะครับผม ไม่รู้จะพอมองเห็นหรือเปล่ากล้องซูมได้หรือเปล่านะ นะ มองไม่เห็น โอเคกล้องมองไม่เห็นนะครับผม แต่ถ้าเป็นตาเปล่าจะมองเห็นนะฮะ ตาเปล่าจะมองเห็นตำแหน่งคาน ถ้าเราส่องไฟเฉียงๆขึ้นไปหน่อยนะครับผมส่องไฟเฉียงๆขึ้นไปนิดนึงเนี่ยจะเห็นเป็นตำแหน่งคานสีเทาๆอ่าเริ่มเริ่มมองเห็นละ มองเห็นได้หน่อยแล้วนะ จะเห็นเป็นตำแหน่งคานนะฮะเราก็ mark เอาไว้ นะครับผม อ่าเราก็ mark เอาไว้ ตำแหน่งคานจะอยู่เนี้ย ปึ๊บเนี่ยนะครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มองเห็นเลยทันทีนะครับผม กล้องมันอาจจะไม่ชัดนะฮะถ้าตาเปล่าก็จะมองเห็นเลย ว่าเป็นตำแหน่งคานตัวนี้จะอยู่ใกล้กว่า นะครับผมปั๊บตัวนี้นะฮะ พอเราได้ตำแหน่งเสร็จแล้วเราจะยิงช่องนี้ใช่ไหมฮะ เราก็ต้อง mark ตรงนี้เลยนี่ฮะเหลื่อมเข้ามานิดนึงนะฮะเราจะมายิงช่องฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับเพื่อยิงยิงเซลล์ช่องนี้เราจะมาเจาะฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราก็เจาะตรงนี้ นี่ฮะเลยเลยขึ้นมาหน่อยนึง อ่าเนี่ยออกมานิดนึง ฝั่งนี้เราก็จะเจาะประมาณนี้ นะครับผม นี่ แล้วก็จะมีทริคอีกนิดนึงว่าเพื่อนๆ ถามเข้ามาว่าตะปู นะฮะตะปูมันขาดบ่อย ตะปูขาดบ่อย พอเราเจาะลงไปที่ตำแหน่งคานมันแล้วเนี่ย เราก็ดูดน้ำสองช่องนี้ออกนิดนึงเก็บไว้นะฮะดูดน้ำสองช่องนี้ออกไว้นิดนึง พอให้ ไม่ถึงตะปูนะฮะพอให้ที่ไอ้ตะปูอะที่ลงที่ตำแหน่งคานเนี่ย ตำแหน่งคานเชื่อมเนี้ย ให้มันพ้นจากน้ำนิดนึง นะฮะน้ำมันก็จะไม่กัดตะปูนะครับผม พอเราเจาะเสร็จปุ๊บอ่าแล้วขั้วไหนเป็นขั้วไหนละคราวนี้ใช่ไหมฮะ ดูขั้วบวก ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้น เคลื่อนตัวมาปั๊บตัวนี้ก็จะเป็นขั้วบวก ฝั่งนี้ขั้วลบเคลื่อนตัวมาปุ๊บตัวนี้จะเป็นขั้วลบ นะครับผม อ่าพอเราดูดน้ำออกไปหน่อยนึงตะปูโผล่ ตะปูเราก็จะไม่ค่อยขาดละ ใช่ไหมฮะขั้วก็ได้ละตำแหน่งเจาะได้แล้วตามตำแหน่งคานที่เรามอง เพราะหม้อฟ้านี่จะคานค่อนข้างอยู่ใกล้นะฮะจะมองเห็นเลย นะครับผม เนี่ยเราก็ได้ละแค่นี้ ที่เหลือก็ การยิงเซลล์ของเราก็เป็นไปตาม step นะครับผม ค่อยๆเพิ่ม โวลต์นะฮะในการยิง ตั้งแต่สองโวลต์ค่อยๆเพิ่มขึ้นไป จนกระแสมันได้ตามสเปคของแบตเตอรี่ นะครับผมที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและที่เหลือก็คอยเช็คความร้อน แค่นั้นเอง เวลา ในการยิงจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ความว่า ซัลเฟต เกาะ แน่นเกาะหนาเกาะ บาง ถ้าเกาะบาง ก็จะหลุดง่ายหน่อยถ้าเกาะหนาก็จะหลุดยากหน่อยอาจจะใช้เวลาบ้างนะครับผมหรือถ้าหนาจนเกินไปเครื่องเรามันไม่ไหวก็อาจจะไม่ออกไปเลยก็ตีเป็นเสียไป นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ